iPhone 14 Pro หรือ iPhone 14 Pro Max ราคาเนี่ยต่างกันอยู่แค่ 3,000 บาทเท่านั้น จริงๆก็เลือกยากเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อุ้มจะพามาสรุปให้ฟังว่าทั้งคู่เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกัน มีอะไรที่เหมือนกันบ้างเนี่ยจะมาดูกันนะคะ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยอุ้มขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีของอุ้มนะ ไม่ว่าจะเป็นนะฟิล์มกระจกนะคะจากทาง Hi Shield เคสดีนะคะจาก 425 degree แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นอะแดปเตอร์นะคะจาก ZMI อีกด้วย เพราะว่าในกล่องของ iPhone 14 Series เนี่ยมันช่างว่างเปล่าเหลือเกิน ก็ไปสั่งนะคะ accessory เนี่ยดีๆมาเติมเต็มได้ เดี๋ยวตอนท้ายมาป้ายยากันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ตอนนี้ไปดูคู่นี้กันก่อนเลย ความแตกต่างแรกนะคะ ต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอนคือเรื่องของขนาดหน้าจอนะคะจอของตัว 14 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ 6.1 นิ้ว ส่วน 14 Pro Max นะคะ ขนาดหน้าจอจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วความต่างของหน้าจอเนี่ยมีผลอะไรไหมหรอ ก็แล้วแต่นะคะ คนเนี่ยหลายคนชอบชมคอนเทนต์ในจอใหญ่ๆ ดู MV ดูซีรีส์อะไรอย่างนี้นะ แต่อุ้มอยากให้ดูนิดนึงค่ะ ก็คือตัวนี้มันมาพร้อมกับ Dynamic Island ที่ขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นการที่พื้นที่ตรงนี้มันถูกกินไปเท่ากัน พอจอนะคะของตัว 14 Pro มันมีขนาดเล็กกว่าใช่ไหมมันก็เลยทำให้นะคะเหมือนสูญเสียพื้นที่ตรงนี้ไปเยอะนิดนึง ถ้าเทียบกับตัว 14 Pro Max นะคะ เราก็ยังรู้สึกว่าพื้นที่ตรงบริเวณนี้มันกว้างนะคะ อันนี้ก็จะส่งผลสำหรับเวลาที่เราเนี่ยจับแล้วก็เล่นเกมด้วยเดี๋ยวลองถือให้ดูแล้วกันนะคะ อยู่กับมือถ้าเล่นเกมมันก็จะกินพื้นที่ประมาณนี้ ส่วนสำหรับตัว 14 Pro นะคะ ถ้าเล่นเกมก็จะกินพื้นที่ประมาณนี้นี่คือเรื่องของขนาดหน้าจอเป็นเรื่องแรกความแตกต่างที่2นะคะเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวเครื่องแล้วก็การถือในมือค่ะ อุ้มจะลองถือนะตัว iPhone 14 Pro Max ให้ดูค่ะ อุ้มเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมือเล็กนะคะ เราจะกวาดนิ้วเนี่ยไปได้สุดที่ Safari เนาะแล้วก็ขึ้นได้สุดเนี่ยประมาณปลายๆนะคะ ตัวนาฬิกานะอันนี้คือสุดแล้วนะสำหรับตัว iPhone 14 Pro Max ส่วน iPhone 14 Pro นะคะ ถ้าถือด้วยท่าเดียวกัน คุณจะสามารถกวาดนะคะไปได้ถึงโทรศัพท์เนาะและกวาดไปด้านบนนะคะ จนถึงแบบกลางคล็อกนะคะ ประมาณตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะคะ ที่อยากให้พิจารณาในการเลือกว่าจะเลือกรุ่นไหน ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของน้ำหนักใครที่ถือมือถือหนักๆนะคะแล้วมีอาการปวดหลังปวดแขนปวดนิ้ว คุณต้องพิจารณาแล้วนะว่าเอ๊ะจะไปที่ตัวเล็กลงดีไหมนะคะ ดูน้ำหนักของไอ้ตัว 14 Pro Max ก่อนละกัน น้ำหนักจะอยู่ที่ 240.8 นะคะ ทีนี้อุ้มมาลองชั่งนะตัว iPhone 14 Pro ค่ะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 207.6 นะคะ ต่างกันประมาณ30 กรัมได้ 30 กรัมมีผลนะสำหรับการใช้งานจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะคะ ทีนี้อุ้มถือในมือนิดนึงด้านหลังนะ ประมาณนี้ ด้านหลังนะคะของตัว 14 Pro ประมาณนี้ การวาง position นะคะของตัวกล้องเนี่ยจริงๆกล้องก็คือไซส์เดียวกันเลยนะ มันก็จะดูใหญ่นิดนึงบน iPhone 14 Pro นะคะ ก็เทียบกันประมาณนี้ โอเค อันนี้เนี่ยอยากจะมา test เรื่องลำโพงให้ฟังนิดนึงนะคะ เป็นสิ่งหนึ่งที่อุ้มรู้สึกว่ามันต่างกันนะก็คือลำโพงของทั้งคู่นะคะ ของตัว iPhone 14 Pro Max จูนมาดีมาก อุ้มบอกตั้งแต่คลิปก่อนแล้วเนาะ พอมา test กับตัว iPhone 14 Pro จะรู้สึกเลยค่ะว่าเสียงมันนุ่ม มันกลมกว่า มันรู้สึกว่าทั้งเบสทั้งเสียงร้องเสียงกลางอะไรแบบนี้นะคะ ชัดเจนมากๆเลยแล้วก็ละมุนมากอุ้มรู้สึกว่าเป็นลำโพงนะคะของมือถือตัวหนึ่งที่เพราะมากๆเลยส่วนตัว iPhone 14 Pro เนี่ยอุ้มยังรู้สึกว่ามันออกไปในทางแหลมยังเป็นโทนนะคล้ายๆกับตัว iPhone 13 Pro Max อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้พิจารณา เรื่องต่อมานะคะที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะ แบตทั้งคู่มีขนาดแตกต่างกันนะ ตัว 14 Pro Max นะคะจะมากับแบตเตอรี่ขนาดถึง 4,323 มิลลิแอมป์ส่วนตัว iPhone 14 Pro นะคะจะมากับแบตเตอรี่เนี่ยขนาดอยู่ที่ 3,200 มิลลิแอมป์โอ้ต่างกันน่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ 3 ชั่วโมงได้เลยนะ เทียบกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการให้ใช้มือถือแบบอยู่ยาวๆ และไอ้ตัว 14 Pro Max นี่คือแบตโคตรอึดทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะว่าแบบจะอยู่เต็มวันหรือเปล่าอยู่ได้แน่นอนนะ แต่ว่าสมมติเป็นตัว 14 Pro นะคะ มันก็จะแบตเนี่ยใช้งานได้น้อยกว่าพอสมควรเลยและความต่างสุดท้ายนะคะของทั้งคู่เนี่ยคงเป็นเรื่องของราคาค่ะ ราคาเริ่มต้นของตัว iPhone 14 Pro Max เนี่ยจะอยู่ที่ 44,900 บาท แล้วก็สำหรับตัว 14 Pro นะคะจะอยู่ที่ 41,900 บาท อย่างที่บอกไปค่ะว่า 3,000 เนี่ยทดแทนกับสิ่งที่เมื่อกี้อุ้มเล่าให้ฟังไปว่ามันแตกต่างอะไรบ้างนะคะ แล้วคุณพึงพอใจหรือเปล่านั่นเอง มาดูสิ่งที่เหมือนกันบ้างดีกว่านะคะ จริงๆมีหลายอย่างที่เหมือนกันสุดๆไปเลยนะ เอาอย่างแรกก่อนละกัน ตัวหน้าจอตัวนี้ค่ะจะมากับจอ LTPO Super Retina XDR OLED Display Refresh Rate เนี่ย 120 Hz นะคะ เท่ากันเลย เนียนๆ นุ่มๆนะคะ อย่างต่อมาที่เหมือนกันอีกก็คือให้นะคะในส่วนที่เป็นเกาะหรรษาเนาะเป็นตัว Dynamic นะคะ Island นะคะ มาให้เหมือนกันเลย สามารถทำงานได้คล้ายๆกัน ยกตัวอย่างเช่น เปิดนะคะไปที่ Timer กด Start ปึ๊บดันขึ้นไปด้านบนนะคะ จอตัวนี้เนี่ยสามารถจะกดได้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะตัว iPhone 14 Pro Max ที่เป็นเต็มๆนะ อุ้มเล่าให้ฟังคร่าวๆละกันว่าตรงนี้ ง่ายๆเลย มันคือการทำกล้องซ่อนใต้จอแหละ แต่แค่มันยังไม่ทำนะคะ ให้มันเป็นแบบตัวพื้นหน้าจอนะคะ ทั้งหมด เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้งานบริเวณนี้โดยการกดนะคะ ได้เกือบทุกจุดเลยอ้อแต่บอกก่อนนิดนึงนะ อุ้มลองทดสอบดูแล้วว่าถ้าคุณกดนะคะ บริเวณตรงกลางนะที่เป็นตัวกล้องกับตัวเซ็นเซอร์ มันจะไม่สามารถกดได้นะคะหรือคลิปแรกอุ้มลืมบอกไปนะ ตัวนี้ก็สามารถทำได้แบบนี้ นอกจากมีนะคะในส่วนที่เป็น Dynamic Island ค่ะ มันยังมีนะในส่วนที่เป็น Always On เหมือนกันนะคะ ก็คือมันจะเป็นการ dim นะตัว background นะคะ ทั้ง wallpaper ทั้งสิ่งที่เรากำลังเปิดอยู่ตอนนี้ให้มันนะคะ เรียกว่า dim ลงมา ก็จะกลายเป็น always on นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1 นะคะ1 Hz นั่นเอง refresh rate 1 Hz แต่ก็แนะนำนิดนึงละกันสำหรับคนที่ใช้นะตัว 14 Pro นะคะ แบตเนี่ยค่อนข้างจะ drain นะ เพราะฉะนั้น ยังไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะคะ หรือว่าอาจจะต้องใช้แบบเปิดเปิดปิดปิดบ้างนะคะ ในส่วนที่เป็น always on ซึ่ง always on เนี่ยสวยดีนะ เดี๋ยวอุ้มขอเปิดนะคะ เป็นอันอื่นให้ดูนิดนึง เดี๋ยวอุ้มจะเปิดนะคะ always on อันอื่นให้ดูนะคะ อันนี้เป็นหน้าอุ้มละกันปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บเดี๋ยวหยุดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็สมมุติแป๊บหนึ่งพอไม่มีคนใช้งานนะ มันก็จะขึ้นเป็น always on แบบนี้ ซึ่งแสดงผลได้โอ้โหสวยงามมากนะคะ แล้วก็ยังเห็นสีสันทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนเลยนะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากให้ไปลองเล่นกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของชิปเซตค่ะ ทั้งคู่เนี่ยให้ชิปตัวเดียวกันมาเลยนะ ก็คือตัวที่เป็น A16 Bionic นั่นเองค่ะ แล้วก็แรม6 กิกเท่ากัน อุ้มเนี่ยขอเปิด benchmark ให้ดูนิดนึงนะคะ คะแนนใกล้เคียงกันมาก 1885 1876 5434 5451 นะคะ ก็คือใกล้กันสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นใครที่กังวลว่าเฮ้ยตัวนี้จะเล่นเกมได้ไหวไหมโอ้โห สบายมากนะคะ ผสมกับตัวหน้าจอนะที่สวยงามเป็นแบบตรงแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็ทำให้ทั้งหมดเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นค่ะ การชาร์จทั้งคู่นะคะยังรองรับ fast charge ที่ 20 วัตต์เท่ากัน ตัวเครื่องนะคะจะกันน้ำกันฝุ่นนะคะ IP68 เท่ากันเช่นเดียวกัน ตัวกล้องนะคะเป็นกล้องเลนส์ชุดเดียวกันเลยนะ ก็คือจะไล่ตั้งแต่เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ตัวเลนส์ Ultra Wide ที่ถูกอัปเกรดใหม่นะ 12 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ tele นะคะที่ 12 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันเนาะ ชุดเลนส์เหมือนกันค่ะ คุณภาพกล้องออกมาเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าจะต่างนิดนึงก็คือตอนนี้ทั้งคู่อุ้มว่า contrast ยังจัดมาก เดี๋ยวคงต้องรอให้มันมีการปรับนู่นนี่นั่นนะคะ กันอีกต่อไปเนาะ พอร์ตจะเป็นพอร์ต Lightning เหมือนกันนะคะ ตัวเครื่องหนาเท่ากันนะ ใส่เคสด้วยกันไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ สีนิดนึงละกัน สีเนี่ยจะมีเหมือนกันนะสองสีนี้มันมีทั้ง 2 รุ่นนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าสี Deep Purple นะคะ หรือว่าเราเรียกกันว่าม่วงม่วงเข้มๆม่วงม่วงอีๆนั่นเองนะคะ ตัวนี้คือสี Space Black นะคะ ก็สีเหมือนกับตัวคล้ายๆกับตัว MacBook Air นะคะ M2 นั่นเอง ทั้งคู่เทียบสีกันให้ดูนิดหนึ่งฟึบ คนบอกว่า Space Black เท่กว่านะ บอกว่าเอ้ยบางทีแบบม่วงมันอาจจะแบบเบื่อง่ายนะคะ นี่ก็แล้วแต่คนนะคะ พยายามจะให้มันม่วงที่สุดฟึบประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะทั้ง 2 รุ่นนะ 14 Pro แล้วก็ 14 Pro Max เลย ดูมาถึงตรงนี้นะคะ น่าจะมีเครื่องกันแล้วค่ะ แต่ว่าติดฟิล์มกระจกนะคะ ใส่เคสแล้วก็ซื้ออะแดปเตอร์กันหรือยัง ถ้ายังค่ะ อุ้มขอมาแนะนำเลย เริ่มที่ฟิล์มกระจกกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นฟิล์มกระจกจากแบรนด์ Hi Shield นะคะ ก็จะมีทั้ง iPhone 14 Series ทั้งหมดเลยนะ รุ่นนี้ชื่อว่า 3D Triple Strong Max ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีความแข็งแรงมากๆ อุ้มเนี่ยติดตั้งนะคะ อยู่กับตัว iPhone 14 Pro Max ของอุ้มด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันผ่านการอบพิเศษเนี่ยกว่า 6 ชั่วโมงนะคะ การกระแทก 9S แล้วก็เป็นแบรนด์เดียวค่ะที่กล้ารับประกันนะว่า การรับประกันนะคะ ฟิล์มแตกเนี่ยตลอดอายุการใช้งานเลย วันนี้ค่ะอุ้มขอมาแจกส่วนลดนะคะ เป็นโค้ดส่วนลดเนี่ยถึง 100 บาทด้วยกัน โค้ดนะคะ ฟังให้ดีนะ โค้ดก็คือ HISH นะคะ แล้วก็ IAUM โค้ดนี้นะคุณจะสามารถนำไปใช้นะคะ เพื่อซื้อนะ Hi Shield Box Set นะคะของ iPhone 14 Series ได้นะ ผ่านช่องทางนะ Shopee นะคะของทาง Hi Shield Official Shop ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปรีบซื้อกันได้เลย ต่อกันที่เคสกันดีกว่าค่ะ เคสอันนี้นะคะ ชื่อว่า Pelican Ranger Black นะคะ หน้ากล่องมันเป็นอย่างนี้ ต้องบอกว่าทาง 425 ดีกรีเนี่ยรวบรวมนะคะ เคสจากแบรนด์ชั้นนำเนี่ยทั่วโลกเลย มีทั้ง iPhone 14 นะคะ ก็คือ 14 Series ทุกรุ่นเลยนะ ทีนี้เจ้าตัวนี้มันดียังไงค่ะสำหรับ Pelican Ranger Black นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันสืบทอด DNA นะของการกันกระแทกเนี่ยจากแบรนด์นะคะ กล่องนิรภัยก็คือแข็งแรงนะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักมากนะ แล้วก็เหมาะสำหรับการเป็นเคสสายลุยเลยนะคะ สังเกตดูว่ามันจะ มีนะคะ เรียกว่าขอบเนี่ย โผล่ออกมาเหนือตัวกล้องนะคะทำให้เราสามารถวางเนี่ยได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าแบบเฮ้ยมันจะไปกระแทกกับพื้นหรือเปล่า ด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับโครงสร้างที่เป็น Dual Layer นะคะ แล้วก็วัสดุเนี่ยเป็นแบบ Recycle อีกด้วยค่ะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะทาง 425 ดีกรีเนี่ยเขารับประกันให้ 1 ปีเต็มเลย และตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ต้องเป็นอันนี้แน่นอนค่ะสำหรับหัวอะแดปเตอร์นะคะจาก ZMI ตัวนี้เป็นรุ่น A01 นะคะ สีฟ้าเนี่ยน่ารักมากนะ แล้วตัวนี้ค่ะจะชาร์จแบบ PD นะคะ ไวถึง 20 วัตต์เลยทีเดียว มากับเทคโนโลยีนะคะ GaN Gen 3 ด้วยนะ ตัวเล็กกว่านะคะ เบากว่า แล้วก็ร้อนน้อยกว่าค่ะ ตัวจริงงานดีมากนะ เขาบอกเขาได้แรงบันดาลใจมาจากคริสตัลนะคะ แล้วก็ทาง ZMI เนี่ยรับประกันให้นะคะ ยาวนานถึง 2 ปี แล้วก็สบายใจได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีระบบนะรักษาความปลอดภัยเนี่ยให้เราถึง 5 ชั้นเลยทีเดียว สรุปแล้วนะคะสำหรับอุ้มค่ะ iPhone 14 Pro แล้วก็ 14 Pro Max เนี่ยมีความแตกต่างกันในเชิงของภายนอกซะเยอะมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดตัวเครื่องขนาดหน้าจอนะน้ำหนักนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้กังวลนะคะ หรือว่าห่วงในเรื่องที่อุ้มเล่าไป คุณก็ใช้ iPhone 14 Pro ได้อย่างสบายใจเลยแล้วรับรองว่าออกมาเนี่ยสวยงามแน่นอนนะคะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่ออกมา support นะ always on นะคะ หรือว่าตัวเกาะหรรษาใดๆก็ตามค่ะ ขอบบางนะสวยงามเลยวันนี้นะคะอุ้มขอฝากไว้เท่านี้ละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอุ้มจะเอา iPhone 14 นะคะ มาเทียบกับ iPhone 13 ให้ดู คู่นั้นน่าสนใจมากเพราะว่ามันมีความใกล้กันจน ลดต้นคอเลยล่ะเดี๋ยวไว้รอติดตามแล้วกันวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ